แม้จะไม่ชินกับการต้องสวมหน้ากากอนามัยขณะทำงานก่อสร้าง แต่นพดลพัฒนาโชติผู้รับเหมาในจังหวัดขอนแก่นพร้อมทีมงาน ก็จำเป็นต้องสวมหน้ากาก หากไม่มีก็จำเป็นต้องนำเสื้อมาทำเป็นหน้ากากแทน เพื่อให้สอดรับกับมาตรการคุมเข้มของจังหวัด ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นพดลบอกว่าคนงานก่อสร้างส่วนใหญ่เป็นญาติพี่น้อง แต่ละวันแทบจะไม่ได้สัมผัสกับกลุ่มเสี่ยงเพราะเดินทางระหว่างบ้านมายังจุดก่อสร้างเท่านั้น คนงานที่นี่จึงยังคงบริโภคอาหารร่วมกัน เพราะคนอีสานถือเป็นการเอื้อเฟื้อแบ่งปัน
คือหมู่เฮาก็บ่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงดอกเพราะว่าอยู่นี่มันก็บ่ทันได้ ว่า มีเออพบการระบาดหยังก็มีแต่พี่แต่น้องมีแต่ลูกแต่หลานก็ ซ้ำครอบครัวพี่น้องกันใกล้ๆบ้านใกล้ๆกันนะครับมันก็บ่เป็นหยังดอก
คือบ่ได้เดินทางไปไส
แม่นบ่ได้เดินทางไปไส มีก็มีลูกหลานเจ้าของกับพี่น้องพ่อใหญ่อิหยังนี่ล่ะมาเฮ็ดงาน ก็ซ้ำสร้างครอบครัวพี่น้องกันนี่ล่ะไป ในเครือญาติกันนี่ล่ะ
เช่นเดียวกับจุดก่อสร้างโรงพยาบาลขอนแก่นสองที่ให้คนงานเดินทางไปกลับแทนการนอนที่จุดก่อสร้างเพื่อลดการอยู่ร่วมกันซึ่งถือเป็นมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดอีกทางหนึ่ง ขณะที่คนงานก่อสร้างในอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามก็ต้องปรับพฤติกรรมด้วยการสวมหน้ากากผ้าขณะเดินทางกลับบ้านเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่สัญจรบนท้องถนน
แต่ส่วนแต่ช่วงนี้จะถ้ากลับไปจากบ้านนี่คือแกอยู่บ้านแล้วก็จะไม่ออกไปไหนเลย
ตอนทำ
ก็จะมาเช้ามาทำงานทีเดียว กับข้าวกับปลาก็จะซื้อใส่ตู้ไว้ จะมีพี่สาวแกอยู่บ้านเราก็ทำกับข้าวไว้รอ
แต่การมาทำงาน
พอกลับไปกันนี่ก็ไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ได้ไปไหน
ก็อยู่แต่บ้านเลย
คือมาทำงานแล้วก็ไม่ได้ใส่หน้ากากปกติ
มันก็หาซื้อไม่ได้ด้วย
อ๋อไม่ได้ มันหายากด้วย
เรื่องของเรื่องคือหาซื้อไม่ได้เลย
อยากใส่อยู่ เดี๋ยวไปหาซื้อไม่ได้
แต่แต่จะจะซื้อเป็นหน้ากากผ้า
แม้จะทำงานท่ามกลางอุณหภูมิเกินกว่า สามสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งจะทำให้เชื้อโควิด สิบเก้า อ่อนแอ แต่กลุ่มแรงงานรวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าและประชาชน ส่วนใหญ่ต่างร่วมกันตระหนัก ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต โดยเฉพาะในช่วงสองสัปดาห์ที่หลายจังหวัดใช้มาตรการสูงสุด ทั้งการให้งดพบปะสังสรรค์ หรือเลี่ยงไปในจุดที่มีผู้คนพลุกพล่าน อย่างเช่นตลาดสดหรือตลาดนัดมยุรีครบาล ThaiPBS รายงาน